หนูจึ้งมาแล้วจ้า standby รออยู่แล้ว วันนี้มาพร้อมกับพระเอกหนุ่มสุดหล่อโดนัท ภัทรพลหรือเดี่ยวสมเด็จ คนดีคนเดิมในละครเสาร์ห้า พร้อมกับมา rerun สร้างความมันให้แฟนๆได้ชมกันอีกครั้งอย่างจุใจ ซึ่งหนุ่มโดนัทเขาก็ชอบละครเรื่องนี้มาก แฟนๆยังทักทายว่าชื่อเดี่ยวกันอยู่เลย ซึ่งกลับมา rerun รอบนี้โดนัทก็จะดูสดพร้อมแฟนๆอีกครั้ง และพูดถึงความประทับใจที่ได้ร่วมงานกับเพื่อนๆในละครเรื่องนี้อีกด้วย ซึ่งตอนนี้ก็ยังรักกันแน่นแฟ้นไปไหนมาไหนกันเหมือนเดิมจ้า
Comeback อีกครั้งนะครับผมกลับมาอีกครั้งแล้ววันที่ แปด นี้นะครับผมเหมือนแบบได้อยู่ด้วยกันแทบจะทุกวันอะไรเงี้ยผมเจอกันตลอดแล้วก็มันก็ได้ได้เพื่อนมากขึ้นอ่ะเพื่อนแบบรุ่นพี่อะไรเงี้ยเนาะสนุกครับตอนล่าสุดก็ไปเที่ยวกับพี่เกตมาอะไรเงี้ยแล้วก็กับคนอื่นก็พี่โอ๊ตพี่บอสก็ไปถ่ายแบบถ่ายแบบให้เขาเออไปช่วยกันอะไรอย่างงี้ของแบรนด์เขาครับผมแต่ทุกวันนี้คนก็ยังพูดถึงอยู่นะว่าเดี่ยวสมเด็จอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลายๆคนก็จะบอกว่าชอบแบบท่ายิงปืนการหลบกระสุนอะไรเงี้ยผมแล้วก็ตอนตอนนั้นก็เป็นเรตติ้งสูงที่สุดของปีมั้งที่ที่ผมได้ไปร่วมงานไปกับพี่เวอร์ไปกับคุณการอะไรอย่างงี้ ครับผมก็ต้องบอกว่าสนุกสนานกันต่อนะครับผมแล้วก็กลับมามันกันด้วยนะครับผมเสาร์ห้านะครับกลับมา rerun ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับอย่าลืมติดตามชมกันครับ
เตรียมรอเจอกับหนุ่มสาวในเสาร์ห้าได้เลย กลับมา rerun ให้ชม เริ่มตอนแรกวันอาทิตย์ที่ แปด ตุลาคมนี้จ้า และช่วงหน้ามาเจอกับสาว fierce ประจำช่อง เจ็ด HD จะเป็นใคร รอชมจ้า กลับมาแล้ว ไม่ต้องเดากันนาน สาว fierce ที่หนูจุนพูดถึงก็คือ วินนี่ ศิภัชรดานั่นเอง ใครที่ติดตามอินสตาแกรมของเธอก็จะได้เห็นลุคสวยแซ่บจึงไม่ไหว เพราะช่วงนี้ถ่ายแฟชั่นหลายลุคมาก ซึ่งวินนี่บอกว่าค่อนข้างชอบและติดใจเช่นกัน มีเวลาว่างจากการถ่ายละครก็พุ่งไปที่สตูดิโอเลยค่ะ แฟนๆ หลายคนก็บอกแปลกตาดีสวยมาก หนูจืนก็ว่าแบบนั้นเลยค่ะ
เออก็หาทำหาทำ <laughs> ใช่ คือจริงๆอ่ะไม่ได้ไม่ได้เป็นงานด้วยนะ เป็นแบบช่างแต่งหน้ารู้จักกันสนิทกัน มันสนุกดีนะ คือมันไม่มันเอาตรงมันคนละแบบกับรูปงานละครเลยอ่ะ สนุกหนูว่าสนุกแล้วก็มันมีความแบบ inner กับกล้องที่แบบเราส่งเข้าไปที่กล้องเลย จะไม่เหมือนละครละครมันคือแบบภาพเคลื่อนไหวชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ ชอบสนุก ติดต่อเข้ามาเยอะๆได้นะคะพอดีว่าหนูว่างมาก งานละครไม่คนละส่วนกันหรืองานละครเข้าก็ได้นะคะ <laughs> ขายของ ละครได้นะคะถ่ายแบบได้เดินแบบก็ได้นะคะเป็นทุกอย่างเลยเหลือแต่มาจ้างหน่อยค่ะ ใกล้มากแล้วกับลมพัดผ่านดาวแล้วเดี๋ยวก็ต้องฝากแฟนๆมาคอยติดตามว่าเพชรเนี่ยเขาจะออกมาตอนไหนแล้วเขาจะออกมาทำไม เขามีเหตุผลของเขานะแล้วหนูรับรองว่าหลังจากที่เพชรออกมาเนี่ย เรื่องมันจะ นิดนึง ต้องรอดูต้องรอดู
แล้วเร็วๆนี้เจอกับเธอแน่นอนในละครลมพัดผ่านดาว แต่จะเป็น character ไหนต้องรอชมจ้า
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ